ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้มีออเดอร์จากลูกสาวเนาะ นางจะไปบ้านเพื่อน แล้วก็อยากอวดฝีมือแม่ด้วยแหละ ไปดูว่าแม่จะทำอะไรเนาะวันนี้ จ้ะ เราก็จะทำกุ้งชุบแป้งทอดจ้า อันนี้เป็นสามเกลอ กระเทียมพริกไทย รากผักชี ตำให้เข้ากัน จ้ะ เราก็แผ่กุ้งง่ายๆเนาะ นี่ค่ะ กรีดไปแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงเส้นดำหลังออกเนาะ จากนั้นเวลาเราอยากให้เขาแบะๆเนาะ เป็นแบบ butterfly เนาะ ที่นี่เขาจะเรียก butterfly เราก็จะทำแค่นี้จ้ะ นี่ จากนั้นก็เรียงเก็บไว้ ไข่หนึ่งฟองจ้ะ ปรุงรสแบบง่ายๆเนาะ อันนี้ก็ที่เราตำไว้ละจ้ะ สามเกลอจ้ะ อันนี้เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนเนาะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะโรยแป้งทอดกรอบลงไปจ้ะ จ้ะ ประมาณนี้เลย จ้ะ พักอันนี้ไว้ก่อนจ้ะ จ้ะ ใส่เกล็ดขนมปังลงไปเนาะ จ้ะ จากนั้นเราก็จะเอากุ้ง ทำแบบนี้ค่ะ แบะๆ ชุบลงไปจ้ะ นี่ ประมาณนี้จ้ะ จ้ะ จะบอกว่าไม่ได้ทอดให้ดูเพราะว่าลูกจะเอาไปทอดบ้านเพื่อนจ้ะ น้องก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ดูเนาะ บอกแม่ เพื่อนๆชอบนะ ทั้งข้าวผัดต้มยำแล้วก็กุ้งทอด จะบอกว่าแม่ก็ยิ้มแก้มบานแก้มปริไปเลยสิคะ ทั้งลูกชอบ เพื่อนๆลูกชอบ ลูกๆมีความสุขก็ดีใจละ คนเป็นแม่เนาะ บ๊ายบายจ้า
هذا انتو شو حق شو ها؟
حق ليش؟ <laughs>